แรง
ล็อกเหรอ
เลยเลย
เดี๋ยวมา
รู้จักอยู่เลยบ้านอยู่ อดีตผู้ใหญ่บ้าน
วันนี้เราพามาติดตามการซ่อมบ้านของผู้สูงอายุบ้านนายนั่นจันนามนายก
อดีตผู้ใหญ่
อดีตผู้ใหญ่บ้านครับแกนี่ อ่าประสบ อุบัติเหตุทำให้ อ่า ขาเดินไม่ค่อยได้
อืม
ทำให้ได้รับความพิการด้วยผู้สูงอายุด้วย ทีนี้แกขอรับการอนุเคราะห์ให้ซ่อมบ้าน
อืม
แต่ก็ได้งบจากพมจ
อ่า
จังหวัดสตูล มาเซเบิร์นบาท เพื่อทำห้องน้ำเนื่องจากว่าห้องน้ำ เขา แกไม่สะดวกที่จะใช้งาน เลยเปลี่ยนจากระบบหนังนั้นมาเป็น หนังยองมาเป็น
จักรุก
หนังราบ ทีนี้ สร้างบ้านลำบากมาก บ้านนี้
นี่ค่อยนี่ค่อยดีพวงเลยนี่เนาะ
นี่เบื้อง พวงว่าใช่จากข้างหน้านู่น
นี่ค่อยดีพวง
นี่ทางข้าวก็ ผ่านทางทางดินเข้า
ตอนนี้ของนุ่งของแกได้เด็กกันรวม
อ่าแต่ว่าที่ดินได้เป็นของตนเองอะนะ บ้านก็ ไม่ค่อยจะ แข็งแรงเท่าไหร่แต่ที่จำเป็นก็คือห้องน้ำ ก็เลย เลือกที่จะปรับห้องน้ำ
พอปีการนั้นต้องทำห้องน้ำไม่ดีเลย น้ำยาก
ใช่ครับ
น้ำเลยไม่เรือน้ำ
ระบบน้ำก็ ขัดข้อง ไม่สะดวกเหมือนกัน มันของข้าวใช่
มีของแกไหม มีของ
ที่อยู่ของแกถามแต่บ้านเนี้ยที่ดิน ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ อันคือมังซอมบ้านใช่หรือไม่
สวัสดีครับผู้ใหญ่
นายก
สวัสดีครับพี่
ห้องน้ำยังประตูเลยเหรอ ยังประตูนะ
อ่านี่หนังเล่นแบบเก
ฮะ เล่าเล่าจับไม่
อืมขอบขอบคุณมากกันลูกได้ได้ได้องค์นอสำหรับคนที่ไม่รู้นั้น ภูมิใจและดีใจมาก ถ้าว่าชีวิตก็จะมันดีขึ้นมากแล้วลูกได้ไงว่าความสะดวก กับห้องน้ำที่ว่าไม่ที่ไม่สมบูรณ์นะเนาะครับที่ว่าตอนตอนนี้สมบูรณ์ทุกอย่างเลย
สมบูรณ์น้ำก็เขาโตปลาพายเลย
อ่าน้ำก็ต้องปลาปลาให้เร็ว
อืม
ค่ะ
รู้จักเลยอ่ะ
เออรู้จักนายกแล้วรู้จัก
จำได้เนาะ
จำได้เลย
เอ้พอทำเสร็จมันใบนะเนาะ
มันใบนั้นเลยสด
นี่ซดลงมาเลยเนาะ
เออสดโบของน้ำโบ
นั่นทอดไปที่ห้องน้ำได้เนาะ
ได้ทดไปเออเนี่ย
เออปลำทอดถ้ามองถ้ามองอย่างดีนี่แกจำนายกได้เลยแต่ได้บอกไม่ปลือก่อน
เออมามาขอบขอบขอบจำดีเลยขอบจำดีเลย
จำได้
อืม
อ่า
ไอ้ชูน่ะโรงโรงนายกก็จำได้แต่ไม่มาอย่างรวงไอ้ชูนะ
นั่นเออ บ้าวันข้าเนอ
เออบ้านกัน
ได้
ไปไปเลย
ฮะ
ฮะมาเจออีกมันหนักก็มาจบ
เก่ง